สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกๆท่านนะครับมาพบมาพอกับวิถีบ้านเฮา Official นะครับหายไปหลายมือพี่น้อง นะครับสำหรับมื้อนี้ นะครับเฮากลับมาทักทาย ตอนเช้าเนาะ กับบรรยากาศนะครับเมื่อวานฝนตกนะครับ <coughs> มื้อนี้ก็ มาทักทายนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเช่นเคยกับวิถีบ้านเฮา Official นะครับเมื่อคืนนะครับพี่น้องได้เห็นบอได้เบิ่งบอนะครับสำหรับไลฟ์ EP หก นะครับสำหรับทีมงานของมดคันไฟนะครับนำโดยน้องฮักแพง นะครับ กะ เป็นไลฟ์สดนะครับจากช่องน้องฮักแพงนะครับ มือมือนี้ออกงานนะครับมือนี้ออกงานอยู่อุดรนะครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับไปให้กำลังใจ นะครับเช่นเคยเหมือนเดิมเนาะเมื่อคืนนี้ก็โอ้คักนะครับพี่น้องสนุกสนานแล้วก็ทำลายสถิติ นะครับสำหรับผู้เข้าชมสดๆนะครับ ถึงนะครับ สี่พัน สี่ร้อย กว่าท่านนะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับ ไลฟ์สดจากช่องฮักแพงรำเพลิน Official นะครับ EP หก นะครับเป็นการแสดงเป็นการ อ่าร้องเพลงเป็นการ โชว์นะครับ ที่ทีมงาน พี่ๆแล้วก็น้องฮักแพงนะครับได้ เฮ็ดขึ้นนะครับเพื่อความ สนุกสนานนะครับให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ ชมกันนะครับได้รับชมนะครับ ซึ่งนะครับก็ทำมาแล้วถึง EP ที่หกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันหยุด นะครับหลายๆมื้อก็จะมีโอกาสนะครับ <coughs> มาไลฟ์สดนะครับให้พ่อพ่อแม่แม่ ได้เข้ามาเบิ่งได้มาชมนะครับ เนาะเมื่อคืนนี้ทำลายสถิตินะครับคนอยู่เยอะที่สุด นะครับตั้งแต่ น้องหักแพงมีช่องมานะครับสำหรับการไลฟ์สดนะครับ สี่พัน สี่ร้อย กว่าท่านนะครับสุดยอดมากๆขอบคุณนะครับพ่อพ่อแม่แม่ นะครับทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ เข้ามารับชมเนาะเข้ามารับชมนะครับเข้ามาเบิ่งนะครับคันแม่นว่าแสดงหน้าเวทีกับ โอ้อัญญะพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับเมื่อคืนเนาะ แล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านที่นะครับมอบน้ำใจ นะครับให้ น้องหักแพงแล้วก็ให้ทีมงานนะครับพี่ๆนะครับที่มาร่วมกันนะครับสร้างความสนุกสร้างความบันเทิงนะครับให้ได้เบิ่งได้ชมนะครับ เนาะมีแนวคิดนะครับการโชว์การร้องเพลงนะครับต่างๆนะครับสุดยอดมากๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับออกงานนะครับหลังจากหยุดมา สองสาม มื้อ นะครับ มื้อนี้อยู่อุดรเด้อพี่น้องนะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจเป็นแรงเชียร์แรงใจเช่นเคย สำหรับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเดือนนี้ กะงานบ่หลายปานใดพี่น้องนะครับ นะครับ งานไม่เยอะเท่าไหร่ มีไม่กี่งานเอ้ยเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าแต่เดือนนี้เหลืออยู่ประมาณสามงานนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นแรง แรงเชียร์แรงใจเนาะ นะครับ เดือนหน้านี่ประมาณสิ้นเดือนกับปิดวงนะครับ ได้ยินข่าวมาจังสั้นนะครับ ก็ ปิดฤดูกาลนะครับ ก็สิได้ พักผ่อนแล้วก็สิได้ไปซ้อม นะครับ ซ้อมล่ำซ้อมโชว์ใหม่นะครับ เพื่อฤดูกาลหน้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมนะครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจ นะครับ เป็นแรงสนับสนุนคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องนะครับสำหรับวิถีบ้านเฮา Official นะครับกับเป็นกำลังใจคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับน้องฮักแพงนะครับ กะเฮากับเป็นแรงเชียร์แรงใจเนาะ เป็นกำลังใจนะครับ ให้คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องหลายๆท่านนะครับ คันน้องบ่ได้ขึ้นไลฟ์สด นะครับบ่เห็นคลิปนะครับกะจมหา นะครับ จมหาบนหานะครับสำหรับน้องฮักแพงเนาะพ่อแม่เพิ่นกะ เคยเบิ่งคู่มือคู่มือกะติดนะพี่น้องนะครับพอบ่เห็นมือนึงกะ บ่คักใจนะครับ อยากเห็นอยากเบิ่งเนาะอยากชม นะครับ เราก็ เป็นอะไรที่ เราได้ดูนะครับ เฮาก็อยากเบิ่งคู่มือแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาติดตาม นะครับ คอนเทนต์ต่างๆนะครับ หรือการ เฮ็ดอย่างแน่หมู่นี่คือเงียบแท้ต่างๆนะครับ บางทีน้องก็ออกมาโพสต์บอกว่าเออพักผ่อนนะครับเอา เนาะเข้าใจนะครับ พี่น้องวันหยุดเมื่อกี้สามวันนะครับ <coughs> สามมื้อเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ออกงานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อย่าลืมนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ใกล้นะครับ อยากให้กำลังใจ นะครับก็อยู่อุดรนะครับสำหรับมื้อนี้ นะครับ เมื่อคืนนี่ผมกับเบิ้งโบจบดอกพี่น้องรับก่อนนะครับ น้องเขาทีมงานน่าจะเลิกประมาณห้าทุ่มเนาะ กะ บ่รู้ว่ายอด มาไล่เท่าไหร่ นะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณจากใจ นะครับ ขอบคุณนะครับที่ยังรักแล้วก็ยังสนับสนุนเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็อย่าลืม วิถีบ้านนา Official ด้วยนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับยังอยู่ตรงนี้บางครั้งนะครับ ก็อาจจะ ไม่ได้ลงคลิปนะครับ แต่ก็ยัง เบิ้งนะครับ คือเก่านะครับ มีกำลังใจดีๆให้เหมือนเดิมเช่นเคย นะครับ พี่น้อง <coughs> บรรยากาศก็ร้อนครับ กลางเย็นนี่ร้อนนะครับ ช่วงบ่ายๆมาก็ร้อนอบอ้าวแล้วก็จะมีฝนตกนะครับ เนาะนี่ครับ ใบไม้เขียวชอุ่มแล้วนะครับ โดนฝนบ่อย นะครับ พี่น้องกะ สีเขาฤดูนะครับ การทำไร่ทำนานะครับ การทำนาแล้วพี่น้องนะครับฝนกระตกยุแล้วตกบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ เป็นกำลังใจให้คือเก่าพี่น้องนะครับ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะครับสำหรับวิถีบ้านเฮา Official เหมือนเดิมเนาะพี่น้องนี่เขียวนะครับนี่ต้นยูคาเพิ่นนะครับเขียวงามนะครับ <coughs> อ้าวอย่าลืมนะครับ พี่น้องสำหรับมือแรงนะครับอยู่อุดรเด้ออยู่โรงเรียนอย่างนี้แหละนะครับ เห็นพี่บอตุ้ยไปแล้วแต่ตะวันนะครับ เมื่อคืนพี่บอตุ้ยก็ได้โอนอ่ามาลัยสมทบนะครับ ที่เพิ่นไล่สดเมื่อนั้นแล้วพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ได้สนับสนุนมาเพิ่นกะโอนให้ลูกสาวเมื่อคืนนะครับ ก็เห็นยอดอยู่นะครับ แล้วก็มาลัยรวมเนาะเมื่อคืนนะครับ ก็สุดยอดนะครับสำหรับพี่ตุ้ยนะครับกับเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเจออะไรนะครับ พบเจอสิ่งใดนะครับที่บดีคอมเมนต์ที่บดีนะครับ ไปเว่าในทางเสียหายนะครับเขาก็เขาหูอยู่นะพี่น้องเนาะทุกคนรู้นะครับเข้าใจนะครับเขาก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้นะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับบ่มีอย่างหลายพี่น้อง วิถีบ้านนา Official ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ <coughs> คือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ มือแรงอยู่ดอนเด้อพี่น้องเด้อไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยรำเพลินโชว์น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องวิถีบ้านนา Official ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามแน่พี่น้องนะครับ ฝากรับชมคลิปคอมเมนต์ทักทายกันแน่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม